สามารถดึงปัดได้ ดึงแข็งครับดึงแข็งแล้วเลือกที่จะไปตรงกลางครับเหมือนเมื่อสักครู่ครับเวลาดีเริ่มมองลายออกแล้วนะครับเริ่มดูคันเพื่อนๆนะครับลายออกจะวิ่งตรงกลางนี้ครับแล้วก็ไป Winch ข้าม โคก ที่บังสายตาหลัง Winch อยู่ฝั่งโน้นครับ ภาษาเดียวกันไหมโคกเนินเขาโอเคนะ ขลุกระยองว่าขลุกว่า ไปเข้ากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยไปพูดคำว่ากระแต คนกรุงเทพก็ไม่เข้าใจกระแตระยองเรานะ ว่าผู้หญิงคนนี้กระแตจังเลยว่ะ กระแตยังน่ารักน่ารักนะครับ ขออภัยแต่ถ้าใช้คำว่าแรดไม่ได้เลยระยองอะไรครับ ถ้ากระแตกระแตยังพอน่ารัก เด็กคนนี้กระแตจังอะไรเงี้ยแลดูน่ารัก นะครับแล้วก็มาจากอันดับเรียงนะครับใช้เวลาน้อยสุดจนได้แชมป์นะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละราย โอเคครับกลับมาครับตอนนี้5 นาทีผ่านครับ5 นาที 20ตอนนี้5 นาที 20 วิครับเข้ามากดเวลาแล้วครับ นาฬิกาหยุดครับ